สิ่งที่แย่ของการมาอยู่เมืองนอกก็คือว่าการคิดถึงครอบครัว เราเคยอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ก็ เวลาวันเกิดทีก็ลูกก็แวะมา เขาไม่ยอมไม่มาพร้อมกันเพราะเขากลัวว่ากลับไปแล้วพ่อจะแย่ก็ผัดกันมา เราสึกว่าจะได้ไม่ห่างผัดกันเพราะทุกคนก็มีภารกิจทุกคนก็มีงานการ ทุกคนก็ต้องอยู่กับแม่เป็นเพื่อนแม่ด้วยก็ผัดกันไปผัดกันมา ก็เหงาคิดถึงบ้านบางครั้งก็พยายามจะไม่เหงา บางครั้งก็มีภารกิจต้องทำเยอะ พี่น้องมาเยี่ยมบ้างซื้ออาหารมาฝากบ้าง จนคนเขาลือบอกว่าที่ดูไบเนี่ย เป็นร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่ดูไบอยู่บ้านผมนี่แหละ เพราะว่าพี่น้องก็เอาอาหารจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ที่อร่อยมาฝาก ก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจแล้วทำให้ผมเนี่ยก็หายเหงาได้บ้าง แต่แน่นอนครับ มันกินอย่างเดียวก็ไม่พอ แต่ที่สำคัญคือยังไม่ได้นอนบนแผ่นดินไทยมานานแล้วนะครับก็ คิดถึง แผ่นดินไทย แต่ต้องอดทนนะต้องอดทนเพราะว่าเราถือว่า มันเหมือนกับเราต้องทำหน้าที่อะไรบางอย่างอยู่ก็ต้องทำไป พี่น้องครับ ผม ห่วงใยประเทศไทย วันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันน่าจะแก้ได้และแก้ไม่ได้ ก็เพราะว่าความที่ระแวงซึ่งกันและกัน ความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ความที่ เราขัดแย้ง ถ้าเราหันหน้ามาคุยกัน เราสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ยเราคุยกันแบบคนไทยด้วยกันพูดภาษาไทยด้วยกันเนี่ย พูดให้ถึงแก่นเลย ว่าเราอยากจะแก้ปัญหาร่วมกันอย่างไรเราเอาชาติเป็นตัวตั้งเนี่ย ผมมั่นใจครับว่า บ้านเมืองเราจะกลับมาสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง คือวันนี้เราต้องกลับไปคิดครับว่าถ้าเราเอาชาติเป็นตัวตั้ง เราคิดว่าอะไรจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองที่สุด เราหันหน้าเข้าหากันตรงนั้นต่างหากที่เป็นสิ่งที่เราอยากเห็น ผมไม่คิดว่าเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะเราไม่พูดกัน เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ไม่ได้คุยกัน ก็ผมอยากหวังว่าวันเกิดผมปีนี้ ผมจะกลับบ้านปีไหนไม่เป็นไร แต่ความปรองดองกลับขึ้นสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นความสุขที่ผมถือว่าสุดยอด เพราะว่าผมเนี่ยขอคิดเอาเรื่องชาติบ้านเมืองก่อน เรื่องตัวเองไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะครับผมก็เป็นคนซึ่ง ถือว่าบ้านเมืองเป็นหลักพี่น้องประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นผมพร้อมเสียสละ ถ้าความขัดแย้งอย่างนี้ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ครับ มีแต่ความระแวงซึ่งกันและกันและในที่สุดผลสุดท้ายก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจรวมของประเทศส่งผลต่อความเชื่อมั่น ความเคารพ ยำเกรงของประเทศเพื่อนบ้านก็จะเสียหายไปเพราะเราไม่รักกัน ก็วันนี้ก็เลยอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ขอให้เราหันหน้าเข้าหากันเพื่อความสุขของพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณอีกครั้งในการรำลึกถึงวันเกิดผมและไม่ลืมผมทั้งที่ผมก็จากมาหลายปีแล้วนะครับขอให้พวกท่านมีความสุข มีความเจริญนะครับเลือกคิดสิ่งใดสมปรารถนาและให้อยู่ในประเทศไทยซึ่งมีบ้านเมืองกลับมาสู่สันติสุขอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับกลับเข้ามาช่วงที่2ของรายการครับ
เอาผมสวัสดีก่อน
มาแล้วเจ้าของรายการครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างหน้ายังแต่งไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ไหวนะ
ครับเฮ้ยหล่อกว่าเดิมนะไม่แต่งดีกว่า
เหรอ เฮ้ยเลิกเลยเว้ยไม่ต้องแต่งแล้ว
นะ
จริงเหรอ
ครับ
หน้าใส
กลับมาจากเชียงราย
ครับ
นะครับเมื่อคืนไปงานวันเกิดคุณทักษิณไปเขาจัดแถวนี้ไม่ไปอะ
ครับ
ต้องไป
นู่นต้อง
ไกลๆ
ที่มันแบบ
อะไรง่ายๆอะไร
นะ
ง่ายๆอัตชัยไม่ทำ
ก็ไปเจอพี่น้องเชียงรายฮะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสขึ้นพูด ก็เชียงรายเนี่ยมันมี 2-3 เรื่องที่ต้องขึ้นไปคือกำลังจะมีการเปิดสภาชาวบ้านที่นั่น
ครับ
ก็เป็นการไปทำความเข้าใจไปทำการพูดจา นะครับแล้วก็วันเกิดคุณทักษิณด้วย
ครับ
แล้วก็มีน้องชื่อแมนยู นะครับก็เอาปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยชนิดเนี้ย
ครับ
ลักษณะเดียวกันตอนนี้มันมีประมาณตอนนี้พวกเราจับอยู่3แบรนด์
ครับ
นะฮะแต่ละพื้นที่เขาลงของเขา
ประเภทเดียวกันแต่3ยี่ห้อว่าอย่างนั้น
เนื้อในไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเป็นปุ๋ยประเภทเดียวกันคือซุปเปอร์นาโนชีวภาพเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าชนิดใหม่
ครับ
รับรองเกษตรกรไทยยังไม่เคยเจอปุ๋ยชนิดนี้
ครับ
นะครับและอย่าไปไม่ใช่ปุ๋ยน้ำไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยถล่มอำมาตย์โดยเฉพาะ
ตกใจนึกว่าจะเป็นปุ๋ยพรทิพย์ไม่ใช่เหมือนกัน
ไม่ใช่ปุ๋ยพรทิพย์ แต่ปุ๋ยชนิดนี้จะทำให้ชาวนาเลิกเป็นหนี้ครับ
ครับ
เพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่เขาเรียกนาโนชีวภาพเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเดี๋ยวจะโฆษณาเยอะนี่ฮะ
ครับครับ ครับในช่วงนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณบ้านปวริศาครับหล่อด้วยคอนกรีตทั้งหลังให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตได้ง่ายกว่านะครับสนใจติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0904208013-4 นะครับบ้านปวริศาครับ
ครับแล้วก็ทักษิณสู้ฮะ เฮ้ยไปยังฮะ
ครับคุณทักษิณสู้ใช่ครับ
ถูกไหม ผมมาไม่ทัน ทักษิณสู้ฮะนำทักษิณสู้กลับบ้านนะครับตัดติดต่อด้วยหมายเลขโทรศัพท์
นำทักษิณ สู้กลับบ้าน
029349990 0890376600 นะครับก็ท่านผู้ชมสนับสนุนทักษิณสู้ก็อ้าวจะได้กลับบ้านในเร็ววัน ก็เอาทักษิณสู้กลับบ้านก่อน
ครับ
นะฮะ
รีบๆนะ64 ปี ครับ
เอากลับบ้านก่อนนะฮะแล้วทักษิณสู้เนี่ยเขาก็จะพอมีกำไรก็ไปสนับสนุนในการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับในที่สุดก็จะได้ทักษิณกลับบ้านจริงๆนะครับก็ติดต่อที่เบอร์ดังกล่าวทีนี้หรือว่าคุณจะซื้อจากเครือข่ายน้ำดื่มมิสดีนะฮะ
ครับ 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 แล้วก็ ครับ ครับ
ขณะนี้ก็มี หลายเครือข่ายเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณน้ำดื่มมิสดียัง
ครับ
ขอบคุณน้ำดื่มมิสเตอร์ดีฮะดีแดงโด่งโด่งแดงดี
ขอบคุณน้ำดื่มมิสดี ครับมาแล้วฮะ
น้ำดื่มมิสเตอร์ดีไม่ต้องโฆษณามากหรอกเพราะยังไงเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าสปอนเซอร์
ครับ
จ่ายก็ค่าตัวคุณก็จ่าย
081 6
เอาเหรอ
ตลอด
ขอโทษครับเจ๊จูนครับผมขอโทษ
เขาสนับสนุนสภาชาวบ้านด้วย
เจ๊จูนครับผมขอโทษ
ไอ้ค่าเครื่องบินผมอะไรเนี่ยผมก็เบิกน้ำดื่มมิสดีนี่แหละ นะครับ
น้ำดื่มยี่ห้อไหนก็ดื่มได้
เอา
ครับ
ดีเหมือนกันแต่ถ้าดื่มน้ำดื่มมิสเตอร์ดีแล้วดีกว่า
เชียวเชียว เชียวพอบอกจ่ายค่าตัวเชียว
นะครับเพราะน้ำดื่มมิสเตอร์ดีนั้นส่วนต่างตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้เปิดสภาชาวบ้านด้วยนะครับได้ตามมาซึ่งประชาธิปไตยข้อสำคัญเลยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม เอาเข้าแคมเปญ
สามแยกปากแมวก็จะอยู่ได้อีกเยอะนานขึ้น
ครับ ครับ ช่วงนี้น้ำดื่มมิสเตอร์ดีเขามีแคมเปญนะ
ครับผม
ครับสำหรับเราอยากให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านน่ะได้ดื่มสะดวกเพราะถามมาเยอะว่าจะทำยังไงทีนี้การดื่มน้ำเนี่ยเรา
ครับ
manage กันนิดไหมจัดการกันนิดนึง
ครับ
บริหารจัดการ
เพราะน้ำดื่มตามบ้านนึกออกไหม
ครับ
เวลาน้ำหมดปุ๊บคุณก็ไปซื้อโลตัสทีนึง
คุณก็ต้องขับรถไปหิ้วไปบรรทุกเข้ามา
พอน้ำหมดที่เอาอย่างนี้มาโทรศัพท์มาเลยฮะให้เราดูแล
ครับ
ถูกไหมฮะตอนนี้น้ำดื่มที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าติดต่อน้ำดื่มมิสเตอร์ดีให้ไปส่งที่บ้านเนี่ย คุณจูนเนี่ยเขาจะโทรเช็คเลย
ครับ
เดือนนี้หมดหรือยังคะใกล้หมดถ้าใกล้หมดปุ๊บไปเสริมเลยไปเติมให้เลยโดยที่คุณไม่ต้องเดือดร้อนน้ำในตู้เย็นจะเต็มตลอดว่างั้นเถอะนะฮะตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ต้องการน้ำดื่มมิสเตอร์ดีไปบริการนะฮะไปให้มีน้ำเป็นถังด้วยนะ
ใช่ ครับ น้ำที่เครื่องทำน้ำเย็นนะฮะ
เป็นถังก็มี ก็มีเป็นถังก็มีนะหรือจะรับเป็นขวดสะดวกใส่ตู้เย็นจะได้กินได้มีขวดเล็กขวดใหญ่มีหมด
ครับ ครับ
ขณะนี้ขวดขนาดกลางเนี่ยนะฮะ
ขนาดกลาง 600 ซีซีครับ
600 ซีซีเนี่ย เขาลดให้ช่วงนี้นะถึงเดือนเมษสิงหาคมจากแพ็คละ53เหลือ49
ลดไปอีก 4บาท
เอา
ถูกจริง
เอ้า ลดไปอีก4บาท
เพราะไปซื้อโลตัสนี่ต้องมี 56
ๆคุ้ม กว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคุ้มจริงๆ
คุ้มจริงๆนะ
คุ้มกว่าแฟดปลาทองน้ำดื่มมิตรดีฮะดีแดงโด่งโด่งแดงดี
อ้าว นะครับสั่งไปเขาส่งถึงบ้านแต่คุณต้อง
ครับ
manage ว่าเดือนนึงเนี่ยคุณใช้กี่แพ็คเขาจะไปส่งเดือนนึงทีนึง
ครับเพราะว่าต้องจัดสายส่งนะฮะจัด
นะ ถูก
รถบรรทุกให้วิ่งหมุนเวียนกัน
ก็คุณช่วยดูหน่อยว่าบ้านคุณอยู่กี่คนเดือนหนึ่งประมาณกี่แพ็คแต่คิดว่า15แพ็ค12แพ็คเนี่ยน่าจะเกินอ่ะเดือนหนึ่งนะฮะอ่ะ
ครับ ครับ ครับก็
ก็ลองดูฮะติดต่อหมายเลขครับ
ครับ
08
45424494นะครับแล้วก็0879384333แถมอีกเบอร์นึงครับ0816459461นะครับน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
ครับ
ข่าวด่วนล่าสุดขออนุญาตครับมีข่าวเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย
เชิญฮะ
นะที่เชียงใหม่เนี่ยมีน้ำดื่มมิสเตอร์ดีแล้ว
ใช่ฮะ
เชียงใหม่ครับ
ครับชื่ออยู่ที่ร้านเลดครับคอฟฟี่ครับอยู่ถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพ
มีรูปใช่ไหม
ที่เชียงใหม่ครับมีตุ๊กตาหมีอยู่หน้าร้านเยอะๆแหละ
เอามีรูปร้านอยู่ฮะ
อ้าว <laughs> ไม่ได้เอารูปขึ้นนะ
นะครับ
เล็ดเอารูปไม่มีฮะ
ขออภัย นะคอฟฟี่เลสเดี๋ยวครอปเข้ามาได้นะฮะนะขอบคุณนะฮะตอนนี้น้ำดื่มมิสดีนะครับหาได้ที่ร้าน
ครับ
Red Cup Coffee นะฮะอยู่
อันนี้รู้สึกเขาจะอยู่ตรงข้ามมหาลัยเชียงใหม่เลยนะฮะ
เหรอฮะ
ตรงข้ามมชเลย
ตรงข้ามเลยใช่ไหมครับเอาละ
ตรงข้ามมชเลย
นะฮะ
ถนนห้วยแก้วอ่ะคุณนะฮะก็ไปซื้อได้เลย
ครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเชียงใหม่นะฮะจะให้น้ำดื่มมิสดีสาขาเชียงใหม่ดูแลจัดการก็ติดต่อประสานงานกันที่ร้านได้เลยนะครับ
ใช่ ติดต่อนะฮะที่ร้านได้เลยเห็น
นะ
ส่วนที่บุรีรัมย์นั้นก็มีครับไม่น้อยหน้าฮะ
บอกถามหากันอยู่ บุรีรัมย์มีแล้ว
เอา
บุรีรัมย์ไปที่ร้านชิน
ร้านชิน
อยู่อำเภอหางดงหนอง
ครับ
หนองหง
ดง เอ้าหนองหง
หนองหงหนองหง
โอ้
พี่จูนครับผมขอโทษครับ
ครับ
นะฮะไปที่บุรีรัมย์
นะ อ่ะ
ครับ
นะครับร้านชินอำเภอหนองหง
แล้วอยากรู้ ว่าติดต่ออะไรตรงไหนยังไงโทรไปที่เบอร์น้ำดื่มมิสซีถามได้นะครับ
0879384333นี่แหละ
ครับหรือไปโทรไปถามคุณเนวินก็ได้ที่บุรีรัมย์
ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ต้องถามเขาไม่รู้
คุณเนวินตัวแทนจำหน่าย
เขาจะขาย
จะบ้าไงไม่ใช่เนวินชิดชอบโทรไปถามว่าน้ำดื่มมิสซีมีขายที่ไหนบ้าง
เอาไม่ใช่เหรอ แล้วให้คุณเนวินโทรมาถามที่เบอร์น้ำดื่มมิสเตอร์ดี
เอา
ไปที่โคราชกันบ้างครับนครราชสีมาครับเป็นร้านคุณฤทธาสุชัย อยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอไผ่พระไล อำเภอเมืองครับจังหวัดนครราชสีมาครับ
พระไหลอ่านเป็นไผ่
บ้านพลาย
ดูคนเรา
ครับ
นะ
ชลบุรีหน่อยชลบุรีหน่อย
บางพระบางพระ
ครับ
ฮะ
เป็นบางพระร้านพี่อ้อร้านข้าวเหนียวมะม่วงพี่อ้ออยู่ตรงข้ามเทศบาลบางพระ
ครับ
ทางมอเตอร์เวย์เลี้ยวซ้ายอยู่เทิร์นข้ามสะพานมาเจอเลย
ครับตลาดจตุจักรนะครับ
นะครับ ปาสุนี่ของแท้แน่นอนนะครับอยู่ที่โครงการ17ที่นั่นมีน้ำดื่มมิตรดีครับ
บาสุ แต่ว่าแคมเปญ49 บาทต่อแพ็คเนี่ยในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
มหานครและปริมณฑลนะฮะ
ครับ อย่าให้มันไกลนัก
เพราะว่าต้องเห็นใจหน่อยเพราะไปเชียงใหม่ไปบุรีรัมย์เนี่ยเขาเสียสละมากนะตัวแทนจำหน่ายที่นั่นนะครับยอมจ่ายค่าขนส่งนะ
ครับ ครับ
ทำให้น้ำนี่ต้นทุนสูงกว่าในกรุงเทพอีกนะครับแต่ว่าเพียงเพื่อว่า อยากสนับสนุนการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับก็เอากันก็ไปแล้วพี่น้องผมอยากให้พี่น้องที่อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดที่ดังกล่าวนี้ไปสนับสนุนของพี่น้องเราที่เสียสละตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับช่วยกัน
กำไรกันไม่เยอะหรอกครับผมบอกให้ครับ
ครับ แทบจะ
เอาโฆษณาสั้นๆหน่อยสิฮะโฆษณาอะไรเยอะแยะเข้าเนื้อข่าวสักทีได้ไหม
ไม่มีกำไร เอาเชิญครับเข้าเนื้อหานะครับเมื่อกี้ก่อนปิดเบรกนะครับ
อ่าฮะครับครับ
ครับแล้วก็บอกน้ำปุ๋ยมิสเตอร์ดี
เรา
พอแล้ว
แล้ว
โอ้ยเอา
ก่อนปิดเบรกสักครู่นะก็เรื่อง
เรื่อง เดี๋ยวนี้รายการเรา15 นาทีแรกเขาไม่ดูแล้วนะ
ดูคราวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเราไปโฆษณา15
ดูเอาฮะ
นาทีสุดท้าย
เออ เอา
เราเปลี่ยนแผน
คุณจะไม่รู้หรอกเราจะโฆษณาตอนไหนคุณไม่รู้
ใช่เพราะเราจะพูดทั้งรายการ
ต้องติดตามไปเรื่อย
เอาข่าว
ครับเมื่อกี้ปิดเบรกนะด้วยคลิปของคุณทักษิณที่พูดถึงการต่อสู้ที่ผ่านมาแล้วก็งาน
ครับ ครับ
Happy Birthday
ฮะ
นะครับมีการพูดถึงการปรองดองด้วยนะ
ปุ๋ยครับปุ๋ยมิสพอแล้ว โอเคเอา
อย่างนี้แหละที่จะรับมุกไม่ทันตอนเนี้ยนะเพราะเมื่อพูดเรื่องปรองดองนะครับแต่ว่าถ้าจะไปจับกระแสคุณโด่งนะหนังสือพิมพ์มติชนรายสัปดาห์ของสัปดาห์นี้
อืม
นะครับลงเรื่องที่จะมีการเคลื่อนไหวในสัปดาห์เปิดสภานี่แหละนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตมติชนรายสัปดาห์นะครับนะตอนนี้ที่ปริ้นออกมานะจะเห็นนะปก เขียนว่าฝันสุดท้ายของชายแช่แข็งนะเนี่ยฮะกดตรงเนี้ยนะคุณโดก
ไอ้5คนแรกนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยผม
ครับ
รู้จักหน้าตาดีฮะ
ครับ
แต่ไอ้ที่ดำน้ำอยู่นี่มันเกี่ยวอะไรฮะไอ้นี่พระเอกเลยนะ
เดี๋ยวจะอธิบายได้ พระเอกแล้ว
ใช่ไหม เห็นชัดกว่าเพื่อนเลย
ดูมือฮะ
ฝันสุดท้ายของเจ้าชายแช่แข็งพระเอกคนนี้คือเสอ้ายเหรอฮะ
ศก ไม่ใช่ครับสันนิษฐานว่าจะหนีอพยพมาจากเขาเยเที่ยง
โอ้เหรอฮะ
นะฮะ อพยพจากเขาเยเที่ยงแล้ว ยกมือเลข5มาส่ง5กุมารทองรุ่นสุดท้ายมา
ไม่รู้ เฮ้ย
เห็นไหมฮะ
แล้วยกมือเลข5
ได้5คนเนี่ย
อ๋อเหรอฮะแล้วดำน้ำด้วยแสดงว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหรอ
นะใช่อยู่ในน้ำ กูเตรียมหนีแล้ว ถ้ามึงสู้ไม่ได้กูไปแล้ว
ดำน้ำหนีเหรอ โอ
ออกอ่าว้ไทยแล้ว
มติชนนะ
ครับ
ลงหน้าปกแบบนี้ประชาชนไทยคิดมาก
ครับก็เนื่องจากทั้ง5คนนี้นะครับก็จะมีการนัดหมายชุมนุมนะชุมนุมของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนายกปูเรานี่แหละนะครับเนื่องจาก
เขากลุ่มต่อต้านทักษิณ
ครับ
เขาบอกงี้
ไม่
ระบบทักษิณ
ต้านนะ เอ๊ะถ้าเกิด
รวมทั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยไง
อ๋อ ผมก็เลยจะสงสัยถ้าต้านทักษิณคุณก็มาประชุมอะไรในชุมนุมอะไร
ระ บอบทักษิณ
ระบอบอีกแล้วเอาสู้กับเขานะเรื่องระบอบนะ
นี่นะฮะ ครับ
ห้าคนนี้นะครับก็จะ นัดหมายนะครับบุมอะไรนะเรียกกำลังมานะครับชุมนุมในสัปดาห์หน้านี้เราจะเปิดสภานะครับคุณโด่งครับเปิด